วันนี้วันดี วันศีลใหญ่ด้วย ฮะ เมื่อไหร่ลูกจะกลับมาเนี่ย เดี๋ยวจะให้ไปเส้นไปไหว้ผีให้สักหน่อย ฮะ อ้ยมาพอดีเลยลูก
อ้าวแม่
ไม่ต้องขึ้นบ้านละ นี่ วันนี้วันพระใหญ่ ไปไหว้ผีให้แม่หน่อย อะ
อ่ะ
ไปได้แล้ว
แล้วทำไมแม่ไม่ไปเองล่ะจ๊ะ
แม่ต้องทำความสะอาดบ้านอีกอะยังไม่เสร็จเลย ลูกไปเลยปะ
แม่แล้วทำไมเราต้องไปไหว้ทุกวันด้วยอ่ะแม่ หนูไม่อยากไปอ่ะไม่เห็นจะมีอะไรดีชีวิตเราดีขึ้นมาเลยดูบ้านเราก็ผุพังขนาดเนี้ยเงินก็ไม่มีมาต่อต่อเติมสักทีอ่ะ
ไปเถอะลูกเพื่อความเป็นสิริมงคล บ้านเนี่ยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเรามีเงินเมื่อไหร่เราค่อยซ่อมแซมเอา
โหแม่สิริมงคลอะไรกันดูสิ ห้องน้ำบ้านเหมือนไม่ใช่บ้านอยู่แล้วอ่ะหนูอ่ะ ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วนะแม่ไม่งั้นอ่ะ หนูจะออกไปอยู่ที่อื่น
ไม่ได้นะลูก อย่าพูดมากได้ไหม ไปไปเถอะนะไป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 
ค่ะ
เฮ้ยลูกคนนี้นี่พูดเยอะจังเลย
ร้อนก็ร้อน ป่าก็ลึก ใช้มาไหว้เลยทุกวันเนี่ย แม่นะแม่ แค่ต้นไม้อ่ะไหว้ทำไม อ่ะ ไม่รู้ ลำบากลำบนจริงๆเลย โอ้ยร้อนก็ร้อน
อ้าว Jackie
อ้าว สังคม เป็นไงมาไงแล้วเนี่ย
ก็
โอ้ยนี่ฉันว่าไม่เจอกันตั้งนานเนี่ยไปนั่งคุยกันตรงนู้นดีกว่าไปไปไปโอ้ยร้อนจะตายอยู่แล้ว
อ้าว Jackie ไปไหนมาเหรอ
โอ้ย ฉันน่ะ ก็ไปเซ่นไหว้ผีสิ่งที่แม่ฉันบอกอะสิสังคมฉันน่ะไม่เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้เลยฉันว่างมงายจะตาย แม่ฉันน่ะก็ใช้ไปทุกวันทุกวัน ฉันน่ะไม่อยากอยู่ที่นี่สิดูบ้านฉันสิโอ้โห ไหว้แล้วจะเป็นสิริมงคลไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นมาเลย
แต่ Jackie เชื่อฉันเถอะ เรื่องพวกนี้ มันมีอยู่จริงนะ
นี่สังคมเธอก็เป็นกับเขาอีกคนหนึ่งแล้วเหรอเนี่ยฮะ
Jackie ถ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ ของพวกนี้ ถึงแม้เราอาจจะไม่เห็นแต่มันมีอยู่จริงๆ ฉันอะ เคยเจอมาแล้ว
โอ้ยเจออะไรล่ะไหนลองเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิฉันก็อยากรู้เหมือนกัน เออเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำให้ก่อนนะสังคมแม่ฉันอะอยู่หลังบ้านมั้งไม่รู้อะโอ้ย สังคม ไปไหนแล้วอะ ก็นั่งอยู่ตรงนี้ นี่มัน ของเส้นนี่นะ แม่จะลืมไว้แล้ว โยนโยนทิ้งไปเถอะเนี่ย อ้าว แม่ไม่ได้อยู่หลังบ้านเหรอ สงสัยจะอยู่ที่ทุ่งนาละมั้ง แม่ แม่ แม่
เอ้าลูก ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เอ้า แม่
อ๋อไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
อ้าว หายไปไหนแล้ววะ
ลูกไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เออ เออไม่มีอะไรจ้ะแม่
ขึ้นมานี่ อืม
ฉันก็นึกว่าแม่ อยู่กลางเถียงนาตรงนู้นน่ะ
เอ้า แม่ก็อยู่นี่ว่าหนูไปหาใคร
ทำกับข้าวเลยจ้ะ
อ๋อแม่แม่แม่มาช่วยแม่
สงสัยจะตาฝาด โอ๊ย แม่นะแม่ทั้งเช้าทั้งเย็นใช้อยู่นั่นแหละ ก็ไม่รู้จะอะไรนักหนาแค่ต้นไม้พวกเนี้ย โอ๊ย เอามาให้แล้ว โมโหเฮ้ย เสียเวลา คอยดูเถอะ ร้อนใช้มันเส้นอยู่ได้เส้นอะไรทุกวี่ทุกวัน นั่นใครอ่ะ สังคม แม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่แม่มานี่
อะไรอะไรลูก
แม่แม่
มีอะไรอ่ะ
แม่ฉันเจอ ฉันเจอผีฉันเจอผีไอ้สังคมมาจ้ะแม่มันกำลังกินเครื่องเส้นที่หนูเอาไปเส้นผีอ่ะ ทำไงดีอ่ะ
นี่หนูยังไม่รู้อีกเหรอว่าเพื่อนหนูที่ชื่อสังคมอ่ะ มันตายไปได้อาทิตย์กว่าแล้วนะลูก ตายไปเพราะมัน ไปลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางนี้นั่นแหละ
ฮะ จริงเหรอแม่
จริง แล้วหนูไปเจอที่ไหนอะ
ก็เจอที่หนูเอาเครื่องเส้นไปไว้นั่นแหละแม่ทำไงดีอะหนูกลัว
ฟังนะลูกที่แม่ให้ลูกอะ เอาเครื่องเส้นไปไหว้ผีอะเพราะมีหมอผีทักว่าลูกอะ ชะตาถึงฆาตอะลูก แล้วหนูไปเจอเพื่อนหนูเหรอ
ใช่
อุ้ย
แม่
แล้วหนูจะไปไหนอะ
หนูกลัว
ไม่ต้องกลัวหรอกลูก หนูก็อย่าไปลบหลู่เขาแล้วกันนะ หนูไม่ได้ไปทำอะไรไปเรื่อยไปเทยใช่ไหม
หนู
ฮะ แล้วหนูไปทำแบบนั้นทำไมอะ โอ้ยแล้วเราจะทำไงเนี่ย โอ้ย ฮะ นี่ลูกลูกเป็นอะไรอะลูกลูกนี่ ลูกเป็นอะไรอะลูกลูกลูกได้ยินไหม
ฉันไม่ใช่ลูกแก มันลบหลู่ข้า ข้าจะเอาคืนมันข้าจะเอามันไปเป็นบริวารของข้า
ไม่ลูกไม่นะอย่าเอาลูกฉันไป โอ้โหโอ้เดี๋ยวฉันจะไปไหว้ใหม่ให้ก็ได้โอ้ลูกลูกโอ้ลูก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 โอ้ ลูกแม่ อย่าทิ้งแม่ไป ลูก ตื่นขึ้นมาลูก อย่าเป็นอะไรไปนะลูก ลูกตื่น